เลยพี่ อุ้ยนวัดหลังชนวนมวลสารค่ะสองร้อยห้าสิบปีหรือเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายศูนย์นะพี่พี่ค่ะน้ำมันเสือออกไปแล้วค่ะสำหรับชนวนนะพี่เพพี่ชีตอนนี้เหลือต้องวุ้นเป็นเนื้องอแล้วพี่พี่บีลิฟมาแล้วสามร้อยบอค่ะตอนนี้เหลือจะเป็น เนื้องอแล้วพี่พี่ขาขอให้เราพบเจอแล้วกันสามสี่ร้อย สี่ร้อยหนึ่งพันพี่กัน หนึ่งพันพี่กันหาดใหญ่พี่พี่รายการเนี้ยพันปลายนะสองพันเดี๋ยวมาดูเลขโค้ดพี่รายการนี้จัดได้เลยน้ำอยู่หนึ่งพันแล้วค่ะนะเวลานี้พี่พี่ขาใครไปทานใส่ได้เลยหลังมหาชนวนมวลสารรายการนี้มากับหลังยันเต็มวงเห็นไหมพี่เต็มวงเต็มยำดวงนะคะแล้วมากับดีเลยเลขโค้ดอะไรหนึ่งพันบอพี่ขาบิดแล้วค่ะก็ได้รีบโดดรีบปาดได้เลยคุณพี่ใครยังไม่หลับไม่นอนนะรีบมาเก็บรายการนี้นะคะหน้าหน้าเก็บพี่เนื้อหลัก เนื้อหลักค่ะรายการนี้หนึ่งพันถ้วนบิดแล้วเท่าไรก็ได้เคาะศูนย์ค่ะรายการนี้มากับเลขโค้ดระเบอร์สี่ค่ะ เลขโค้ดระเบอร์รายการนี้มากับสี่เจ็ดสามค่ะ ดูดิรายการนี้จะเป็นหลังแบบว่าเต็มเต็มแผ่นเลยนะพี่ เต็มแผ่นนะคะไม่ใช่แค่ตรงยันดวงนะคือตรงพระราหูก็เป็นมหาชนวนมวลสารเหมือนกัน ที่สุดแล้วมหาชนวนรุ่นนี้นะพี่ๆเก็บได้เก็บนะคะเก็บก่อนได้เปรียบนะขายรู้พาราจัดได้เลยหนึ่งพันบอ ยังเบายังบางค่ะพี่ขาลุยได้ลุยใส่ได้ใส่ก่อนพี่ พันร้อยพันสองมาได้เลยค่ะรายการนี้ หนึ่งพันถ้วน ยังเบายังบางนะคะสำหรับนวัตโลหะหนึ่งเดียวในลังด้วยพี่ขารายการเนี้ยหลังมหาชนวนหนึ่งเดียวเท่านั้นนะพี่ถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะคะทุกท่านตัดสินใจกันก่อนได้เนื้อนวัตพาราหนึ่งพันหวานไม่หวานพินิจก่อนให้คิดก่อนรายการนี้ใส่ไม่ใส่พี่ หนึ่งพันบอ พี่การบอกหวานแล้วถ้าหนึ่งพันสักพันห้าได้เลยนะคะรายการนี้ไม่ข้ามสองพันพี่ยินดีด้วยจริงๆรายการเนื้อหลักเนื้อบนแบบนี้นะคะ หนึ่งพันนะคะรายการนี้ใครจะใส่ก็ใส่นะ นับสามสองหนึ่งไปแล้วพี่ เนื้อนวะโลหะค่ะรายการนี้มีใครมากกว่านี้ไหมเอ่ยเลขโค้ดไรเล่นหาเกินนี้นะพารานี่เกินจริงมากพี่จ๋าเลขโค้ดระเบอร์สี่เจ็ดสามมีใครมากกว่านี้ไหมพี่มีใครน้องมากกว่านี้ไหมเอ่ยบิดหรืออะไรก็ได้นะครับสิบบาทยี่สิบบาทไปกันได้ พารานี้บางเฉียบเลยพี่จ๋าหนึ่งพันบอ โอ้ยต่ำกว่าพันห้าได้ยังไงรายการนี้นับโค้งสุดท้าย ไม่มีใครมากกว่านี้โค้งสุดท้ายไปเลยนะพี่โดดขาดปาดกันเอา sniper อยู่ไหนคะ sniper น้องหลับปะเนี่ย หนึ่งพันบอ เอาโค้งสุดท้ายขายไวขายได้พี่กิมฮงตอนนี้นำอยู่หนึ่งพันบอนะคะเนื้อนวะพี่จ๋าหลักร้อยหาซื้อยากเลยรายการนี้นะคะเล่นหากันพันปลายพี่พันพันห้านี่เบาสุดแล้วน้องว่านะรายการแบบนี้พี่ๆทุกท่านหนึ่งพันบอตัดสินใจให้ไวนะคะใครช้าไม่ทันพวกนะพี่นับโค้งสุดท้ายหนึ่งพันก็หนึ่งพันค่ะพี่ค่ะ ใครได้ไปยินดีด้วยไม่โดดไปปาดพลาดเราพลาดเลยนะคะไม่เจอซ้ำแน่นอนค่ะคุณพี่รายการแบบนี้หนึ่งพันบอสัญญารับปิดจบกันที่ใครรับไปนะคะ ไม่มีใครมากกว่านี้ปิดกับประมงค่ะคุณพี่หนึ่งพันบอโอ้ ยินดีด้วยนะคะ รายการนี้ปิด โดดได้โดดป่าได้ป่าพี่จ๋าสิบบาทยี่สิบบาทมาพลาดกันได้ค่ะพารานี้ทุกท่านหนึ่งพันจอดค่ะ หนึ่งพันบอจอดค่ะรายการนี้ปิดการประชุม เรียบร้อย หนึ่งพัน capture ค่ะ หูยนะว่าเขาเหลือกันพันเดียวเหรอพี่ มีแต่จะขยับนะคะน่ารักนะบนขนาดตะกั่วพี่ๆตะกั่วโฟเคยังเล่นหากันเกินนี้เลยนะว่าจะไปเหลืออะไรไปให้ไวเลยคุณพี่กันพี่กัน capture ได้เลยนะคะเอาไป